หวงถิ่น
เวลายับงานใจยังไงลูก
งามใจก็หวงถิ่นก้านกล้วยก็กลัวงามใจ สันตัวเพิ่น
งับเกี่ยวอีกงานที่เขาอีกมากงานที่เขาอีกหลายเจอแล้ว
งามใจใกล้คลอดแล้วนะคะ
น้ำมันเคยเป็นเกียนน้ำมันเคยมันนะ
งามใจเหลือสองเดือนก็คลอดแล้ว
เดือนเดียว
เหลือเดือนเดียว
เดือน
เขาต้องมาทำพยาธิ
เดือนน้อยๆนึง
อืม
ประมาณมันที่เจ็ดเนี่ยมันจะขอด ตามกำหนดกันกันโน้ตเป็น
ใกล้คลอดแล้ว เขาต้องมาทำพยาธิให้ เริ่มได้ทำพยาธิชุดใหญ่
ตุลาประมาณตุลาที่เจ็ด
อืม เจ็ดตุลา ต้องมาตั้งใจเฮ็ดพยาธิ
มาลงมา
ก่อนคลอดเราจะทำพยาธิชุดใหญ่ให้นะคะ ลูกก็จะแข็งแรงแม่ก็จะแข็งแรง
เข้าไปลูกเขามาพอเลยเรื่อยๆมา
ก็จะแข็งแรง
มันมันมอง
ปีกว่าปีสามเดือนประมาณนี้
เดือน
ก้านกล้วยปีสามปีสี่แล้วนะคะ โตแล้ว สูงสูงซะแม่ สูงเท่าแม่แล้วนะคะ
มันนี่เป็นไงลูก มันอยู่นอนสิห้องห้องหยาสิ หยากินบ่เวิร์ดดอกแม่กินบ่เวิร์ดดอกแม่กินบ่เวิร์ด เนาะอย่า
อย่าเสียค้าน
โอ้
โอ้ยมีหอด
ดาราเนี่ยไม่อยากที่ค้าน
เออจะนอนแล้ว
น้อง
อย่าเสียค้านแล้วจังนอนไหมนะเอ้ย
โอ้
กาบ่แม่นนั่นน่ะกาบ่แม่น
กาบ่แม่นก็จังซั่นตัว
หัวเลยสิไปตำมัน หัวตำห้าว
บักลาใช่บ่น้องแบบได้
เจ้าของกาบ่แม่นยับไปนอนตำหัวตำห้าว <laughs> อื้อ
มื้อนี้บ่มื้อนี้ย่านงามใจ
อย่างงามใจก็เลยเบียด หมุนมานอนตักต้องเลยนอนตัก
นอนจักหน่อย
ย่าน นอนน้อยเดียวก็เอา นอนพอดีใจ ย่านระแวงแม่งามใจดิ ย่านแม่งามใจมาซุนดิ แต่ต้องได้นอน ต้องได้นอนตัก
หลาขนาดนั้นเป็นเบาใหญ่จนคน
ว่ายายเจนเทินเป็นพอพันธุ์
ขี่ไปซื้อน้ำมันหนองสังเฮมเฮมเฮ ไปเลย
<laughs> ขี่แลนกบกับกบกับขึ้นมาเลยตีการกล้วย <laughs> ช้าง ตัวใหญ่ขึ้นสร้างเลย
ลาไปวะ ลาไปวะ เสียมันหนองสังเขา เนาะ เสียมันหนองสังเขา
ไปซื้อน้ำมันหลังสางขี่โคโมโคโมไปเลยสัน
เอามาลูก
โอ้ยการกล้วยเอ้ย พ่อสิพาขี่ พ่อสิพาขี่เตยเมยเตยเมยพานะ พ่อสิพาขี่หลังการกล้วยไปซื้อน้ำมันหนองสังว่าสันซื้อน้ำมันมาตัดหญ้าบักหลายกิน <laughs> นั่นว่าการกล้วย
ร่างยังไง
หูจักเบิดปานเอาปูสาเตรียมแสดงเด้ หมนมา มือใดใจดีก็แสดงให้ไว้มือใดนั่นแน่ก็ ลีลาแหละพระเอก ดาราเขาอะลีลาแสดงซ่าไปตาม แต่เขารู้นะคะรู้ถ้าเราปูเสื่อ เขาจะรู้เขาจะเดินมาเลยนะคะ จะเดินมาเตรียมนอนตักพ่อวันนี้กะไม่ค่อยแม่นกะไม่ถูกนะคะ
งานงานแม่งามใจเสือ
ย่านแม่งามใจเขาย่านแม่งามใจมาโซนมาลังแก
มาหลง
เป็นบ่าวเหรอเด้ปีสี่เดือนแล้วว่าสั่นนี่ เป็นบ่าวแล้วนะคะ
เอาหลับพ่อ
เป็นบ่าวแล้วโตแล้ว
หลับพ่อมันมาหลง ง่ายขึ้นง่ายขึ้นสิไปอยู่ไสก่อน
<laughs> อยู่นี่แหละครับ
นี่นี่บ่
อยู่นี่แหละครับพ่อไม่ไปไหนหรอกรักพ่อไม่ไปไหน